ไม่โอวัตตาเหรอ
จะโอเวอร์วัตสักหน่อย ก็น่าว่าจะโอเวอร์วัตสักแป๊บแล้วเดี๋ยวจะไปนอนละ
อ๋อจัดไป
ง่วง
แป๊บหนึ่งนี่ก็ประมาณตี 4พอดี
ตีสามครึ่ง
พอดีฮะไม่ต้องนอน
อ๋อ
พอดีฮะไม่ต้องนอนละกูไอ้เหี้ย
เดี๋ยวดูนะเดี๋ยวกูก็เจอเป็นคนแรกอีกอะ ประจำ
คุณพีทก็อย่าไปเจอเขาคนแรกเลยครับ
ผมรู้เทคนิคแล้วครับก็ตามคุณไปนั่นแหละครับถ้าเจอก็เจอด้วยกันนี่แหละ
ก็เสี่ยงดวงเอา
ตามกันไปเนี่ยผมโคตรซวยตลอดเลย
ผมเห็นคุณเจอคุณรอดคนสุดท้ายประจำอะ
แต่คนที่ไปด้วยไงด้วย เขาพูดเตือนคุณขนาดนี้แล้วคุณพิษคุณยังจะไป
ไม่เป็นไรครับผมหนานิดนึง
หมายถึง
ตัวกับดักซะด้วย
ผิวหนังหนา
ตัวกับดักซะด้วย
อุ้ย ทักษะคนดูนี่ดีเลิศครับ บอกเลย <laughs> กูตามเขานี่แหละ
ใช่เหรอ
ใช่
กลับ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 
ไปไหน
เห็นไหมครับเห็นไหม เฮ้ย
ไม่โหดจัง
ยังหาใครไม่เจอเลยเนี่ย
ได้โปรดอย่าทำร้ายกันเลย
เดี๋ยวนะมันต้องร้องเพลงของมัดเชีย เห็นเธอเดินมาไกลๆ
โอ้
จะเอ๋ จะเอ๋จะไปไหนจ้า จะเอ๋
สวัสดี
โคตรไก่
โอ้ไม่ไหวแล้ว เดี๋ยวไปนอนดีกว่า
รีบเหรอคุณบอลนะ
ไม่ไหวแล้วจริงครับ โอ้ยยิบหายเลยนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้
แขวนไหน
ครับผม
ข้าง
แขวนอยู่ข้างล่าง
User disconnected from your channel.
ล่างเลย เป็นอะไรที่ไปยากอ่ะ
ไม่ยากหรอก อือหือ
อือหือ
ต้านไว้คุณปุ๊ ชิบหายแล้ว เอา
ชิบหายแล้ว
ไม่มีคนไปช่วยเลยฮะ
ชิบหายคู่
ผมถ่วงเวลาอยู่แล้วนี่ ชิบหาย
เอาจริงเหรอ
ถูกเวลาคือวิ่งวน เป็นไอ้นี่เลย เขาอยู่ข้างล่างนะ
อ้าวมันก็โชคดีครับ อ๋อไอ้เลื่อย
อะไรวะแม่งผิดทาง
อ๋อลวง
เลื่อยเหรอ ผมนึกว่า Trapper เนี่ย
ไอ้เลื่อย
ทางว่าเอ้ยกูจะกระโดดข้ามทำไมวะ
ยังไม่เจอคู่กรณีเดี๋ยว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 
อ้าวปอง
ไปแล้วศพแรก
ทันเว้ย
อย่าดิ้นอย่าดิ้น ใจเย็น
อื้อหือ basement อีกแล้วเหรอนี่
โหแม่งหมดปัญญาลงไปช่วยท่านในนั้น
ประมาณนั้นแหละ
อื้อหือเจอกันอีกแล้ว
เจอกันบ่อยดีนะฮะ
สุกมันดิ้นหลุดจริงวะเนี่ย
เฮ้ยอะไรวะเนี่ย
อย่าไปไหนนะ
ปกติผมดิ้นได้ประมาณ2-3 ทีก็หมดหลอดแล้วครับ เพราะมีดิ้นได้โคตรเยอะ
จะไปไหน
แล้วมันก็ไม่หลุดครับ
ครับผม
แต่จะตายเรียบรอบนี้
Basement นะฮะที่อื่นก็ได้มะ
เฮ้ยไปที่เดียวกันเนี่ยอยู่ด้วยกันต้องมีคอนเซ็ปต์
ผมไม่ชอบอยู่ที่เดียวคนอื่นนะฮะผมเป็นพวกไม่ชอบเข้าสังคม
ดิ้นไปดิ้นไป
แตก
เอาหลุด
ไฟแตก อ๋อไอ้ทางลับเนี่ยมันมาตั้งแต่แรกแล้วครับ
ให้ตายเถอะ
แต่แค่
มันมาตั้งแต่แรกแต่มันยังไม่เปิด
ใช่ยังไม่เปิด
เราต้องไปหามันอยู่ตรงไหน
ใช่แล้วเราก็ให้เพื่อนตายหมดแล้วเราก็ค่อยออก
ไปหาวาร์ปเลยฮะผมใกล้ตายแล้ว
อืมอยู่ตรงไหนอะเนี่ย
ลองเดินดูก่อนนะเนี่ย ผมไม่ดิ้นก็ได้เนี่ย
<laughs>
เฮ้ยเดี๋ยวผมหลุดแทนเลยนะ
ไหนพูดพอละดู
เจอดิ้นต่อยท้องท้องต่อยปากนะครับ
นั่นไง นั่นไง
จะเอ๋
หนึ่งไม่พอนี่กดมาสองเลย
จะไปทางซ้ายทำไมไปทางขวาสิ
เอาชิบหาย
อ่ะทำอะไรพี่พีท
เอาติดติดติด แอบในตู้นี่ผมว่าเป็นอะไรที่แม่งไม่น่าแอบเลย
ไม่ครับไม่คิดจะเข้าไปอยู่แล้ว
เออ แม่งยังได้ยินอ่ะ
ต้องไม่กดชิปครับถึงจะไม่ได้ยิน
ไม่กดชิป
ใช่ต้องเข้าช้าๆ
ต้องอย่าหอบเข้าไปครับ
อ๋อ
ต้องหยุดวิ่งครับ ถ้าวิ่งแล้วส่วนใหญ่มันจะเป็นรอยด้วยนะ
อ๋อ
ถ้าแบบวิ่งแล้วมันจะเป็นรอยแดง
ด้วยเหรอครับ
ๆมีครับ ตอนล่าเคยสังเกตเราวิ่งตามมันจะเป็นรอยแดงๆ
ไม่ได้มอง หาหัวอย่างเดียวเลย
<laughs>
เจอหัวปุ๊บเท่านั้นแหละ
มันจะเป็นรอยครับ จะได้รู้ว่าวิ่งไปทางไหน
นี่ผมว่าซ่อมช้านะหารูดีกว่า
สามอันนะพี่พีท
ก็ ไม่อยากวิ่งไปเจอไง
อยู่เฉยๆก็อาจจะเจอก็ได้ บิวไว้บิวไว้
เผื่อวิ่งวิ่งไปแล้วมันจะเจอเอง วิ่งนี่ก็มองอยู่นะ ไม่ใช่ว่าไม่มอง
มันอยู่แถวแถวบ้านตรงกลางนะผมว่า แต่ผมเห็นตรงรอบๆอะโดยรอบจะมีอยู่ เจอไป3 ทีอ่ะ
อือหือ
ต้องถามว่าตรงไหนคือบ้านตรงกลาง
เฮ้ยไม่เอานะมาเร็ว
อืม ใจเย็นสิ โอ้มันก็ลั่นมาแต่ไกลเลย
<laughs> ต้องซ่อมเครื่องแล้วแหละจริง
ผมก็วิ่งหาอยู่นะ
คุณปันบอกยืนรออยู่ตรงประตูทางลงแล้วมั้ง
ถูก
อยู่ไหนเอ่ยอยู่ไหนเอ่ย
อยู่ไหนนะนั่นน่ะสิอยู่ไหนวะ
ประตูใช่ไหม
ใช่ประตูอ่ะอยู่ไหน โหหานานแล้ว
จะไปแล้ว
มันก็หาซะยากเกี่ยประตู
มันมีประตูเดียวอะ
ผมเคยเจอนะเจอบ่อยด้วยแต่ว่าเจอตอนนี้นี่นะ เจอตอน เล่นเป็นฆาตกรนะ
อ๋อ
เจอโคตรบ่อย เวลาฆาตกรอยู่ใกล้ๆประตูมันจะมีเสียงวิ่งเงี้ย ของคนแม่งน่าจะมีมั่ง
อยู่ขอบนี่หว่าอยู่ขอบนะเนี่ย
ไม่กินขอบเปล่า
เฮ้ย
โอ้ยชิบหายแล้ว
นั่นแหละฮะนั่นแหละฮะหนุกหนานเลย
ชิบหายแล้วชิบหายแล้วชิบหายแล้ว
คนไม่กินขอบ กำลังช่วยมองหาอยู่เนี่ย
อืม วิ่งกันทั่วแมปแล้วเนี่ย
อยู่ไหนวะอยู่ไหนวะ อยู่ไหนประตูอยู่ไหน
พอมันเปิดแล้วมันหายากขึ้นหมด
ใช่มันจะเป็นสีดำไง
แต่มันก็เห็นที่เปิดหรือเปล่าหรือไม่เห็น
ไม่เห็นครับคือที่เปิดมันหายไปเลยครับ
อ่ะ
ไม่ได้เปิดแบบมันไม่ได้เปิดแบบงัดขึ้นมาคือมันเป็นรูเลยครับ
โอ้ยอะไรนักหนา ปล่อยผมไปเถิดเสียเวลาคนอื่นเขา
เฮ้ยไม่เอานะ
แขนอะไรส่วนตัวหรือเปล่า
เปล่าครับ
ไปแค้นแต่จำได้
ไม่ลืมไงไม่ลืม
ไม่ลืม
อยู่ใน basement นะ
บอกรูอยู่ในเบสเมนต์นี่เหี้ยเลย
ซ้ายมือคุณพีท เมื่อกี้
เจอรู้แล้วนี่หว่า
หลังต้นไม้
รู้ข้างหลังอะ
เจอรู้แล้วนี่หว่า ใจเอ๋
ว้า ทันพอดี โอ้ยังมีเสียงด้วยนะ
ไม่ทัน
แล้วหิ้วอะไรไปแล้วน่ะ
เออนั่นดิ ของคุณพีทจบยัง
อ้าวบัก
เอาไม่รอดสุดท้ายก็ไม่รอด
งงเลยกระโดดลงไปแล้วตัว
เออ
บักไม่เชียร์มากเลยอะ
หาย เอาตัวย้อนกลับมา
โอ้โห
แม่งมาเจอจากวินาทีสุดท้ายอะดิ ป่าโอเวอร์วันดีกว่า